สภาวะเศรษฐกิจ ไม่มีแม้ตังจะซื้อเหล้า ขนาดขี้เหล้ายังทุกข์ยาก เครียดชิบหาย
กู้เงินปะ ฉันมีแอปเงินกู้ กู้ง่าย ได้จริง หยิบมือถือมา หยิบมือถือมา โหลดแอปมา กรอกชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ วงเงินกู้ สองพัน ถึง สองหมื่น จะกู้กี่บาท
สองหมื่น
ขั้นตอนสำคัญ อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์ กดสิ หลังจากกดยืนยันแล้ว เงินจะเข้าบัญชีภายในห้า สี่ สาม
ฮะ ฮะ
สอง ระบบเป็นอะไรวะ
เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน กู้เงินสองหมื่น ทำไมมันเข้าหมื่นสองล่ะ
อื้อหือ ลืมบอกไป มันหักค่าภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์
มึงโกง มึงโกงกู แอปเงินกู้ แค่รู้จักก็หลอนแล้ว แอปเงินกู้เถื่อนๆที่ไม่ถูกกฎหมายที่แพร่หลายในโลกโซเชียล ท่านต้องเจอกับการได้เงินไม่ครบ โดนประจานให้อับอาย และยังโดนทวงหนี้แบบโหดๆอีกนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยเรื่องบริษัทที่ถูกกฎหมาย โทรถามได้ที่ หนึ่งสามห้าเก้า แต่ถ้าพลาดไปแล้ว อยากแจ้งความโทรมาปรึกษาเราได้ที่ หนึ่งห้าเก้าเก้า ตำรวจ พี ซี ที ยินดีครับผม